อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลา รอซูลิลลาห์ อัมมาบะอ์ดู ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่บรรดานักเรียนนักศึกษา โรงเรียนศาสนวิทยาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้ เราจะได้มา เรียนรู้กันในหะดีษบทที่ 10 ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันยิ่งใหญ่ แต่ก่อนอื่นที่เราจะได้ เข้าไป ศึกษา เรียนรู้ใน รายละเอียดต่างๆนั้น ก็ อยากจะได้ นำเสนอถึงขั้นตอนต่างๆ ในการศึกษาเรียนรู้ อันประกอบด้วยหัวข้อหรือว่าชื่อเรื่องของหะดีษ ต่อมาก็จะเป็นเนื้อหาสาระสำคัญ ใจความสำคัญของหะดีษ ต่อมาก็จะเป็นคำศัพท์สำคัญที่อยู่ในหะดีษ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นประโยชน์ ที่ผู้เรียนได้รับ จากการเรียนรู้หะดีษ และนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นภาระงาน ของนักเรียน ที่จะต้องจัดทำแล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครู ซึ่งก็จะมีอยู่2แบบด้วยกัน แบบที่1ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่อยู่ท้ายบท ทำลงในสมุด ทำเป็นงานเขียน อย่างที่สองก็จะเป็นการท่องจำการอ่าน หะดีษคำแปลของหะดีษ แล้วก็ อ่านหรือท่องจำคำศัพท์ของหะดีษแล้วก็อัดเป็นคลิปส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครู ทีนี้ หลังจากที่ เราได้ทำความเข้าใจกันมาในระดับหนึ่งแล้ว เราก็ไป ดูใน รายละเอียด หะดีษที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้ เป็นหะดีษที่อยู่ใน หน้าที่ 21 ใน บทเรียนของเรา หะดีษบทนี้มีชื่อว่า ซิอะตุมัฆฟิเราะติลลาห์ ชื่อของหะดีษบทนี้ นะครับมีชื่อว่า ซิอะตุ มัฆฟิเราะติลลาห์ เรามาอ่านหะดีษสักหนึ่งครั้ง อันอานัสอิบนุมาลิกินรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ สมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลุ กอลัลลอฮุตะอาลา ยับนะอาดัม อินนะกะ มา ดะอูตะนี อินนะกะมาดะอูตะนี วะรอญาวตะนี ฆอฟัรตุละกะอะลามา กานะมินกะ วะลาอุบาลี ยับนะอาดัมลาบะละกัตซุนูบุกะ อานานัสสมาอิซุมมัสตัฆฟัรตะนีฆอฟัรตุละกะ ยับนะอาดัม อินนะกะลาอะตัยตะนีบิกุรอบิลอัรฎิคอฏอยา ซุมมะละกีตะนีลาตุชริกุบีชัยอา ละอะตัยตุกะบิกุรอบิฮามัฆฟิเราะห์ รอวาฮุตติรมิซีวะกาละหะดีซุนฮะซันุนศอฮีฮุน เราไปดู สาระสำคัญของหะดีษ และความหมาย อันอานัสบินมาลิก หะดีษบทนี้ รายงานจากท่านอานัส รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านได้กล่าวว่า สมิอตุรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลุ ฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า กอลัลลอฮุตะอาลา อัลลอฮ์ตะอาลา ได้ ตรัสเอาไว้หรือได้กล่าวเอาไว้ว่า ยับนะอาดัม อินนะกะ มาดะอูตะนีวะรอญาวตะนี โอ้ลูกหลานอาดัมเอ๋ย ซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงบรรดามนุษย์ ตราบใดที่ พวกเจ้า ได้ ขอดุอาได้วอนขอ และได้ ฝากความหวังไว้กับข้า กอฟัรตุละกะอะลามา กานะมินกะ วะลาอุบาลี ข้าจะอภัยในความผิดที่พวกเจ้าได้กระทำ และข้าก็จะไม่สนใจมันอีก ยับนะอาดามะ ลาบะลกัต ซุนูบุกะอานานัสสมาอี โอ้ลูกหลานอาดัมเอ๋ย โอ้มนุษย์เอ๋ย ถ้าหากว่าความผิดของพวกเจ้า จะสูงเท่าชั้นฟ้า ซุมมัสตัฆฟัรตะนีกอฟัรตุละกะ และแล้วเจ้าก็ได้ขออภัยโทษต่อข้า ข้าก็จะยกโทษข้าก็จะให้อภัยแก่พวกเจ้า ยับนะอาดามะ อินนะกะลาอาตัยตะนีบิกุรอบิลอัรฎิคอตอยา โอลูกหลานอาดัมเอ๋ย ถ้าหากว่า พวกเจ้าเนี่ยได้กลับมาหาข้า พร้อมด้วยกับบาปด้วยกับความผิดที่ เต็ม เท่ากับผืนแผ่นดิน ซุมมะละกีตะนีลาตุชริกุบีชัยอา แต่ว่า พวกเจ้านั้นไม่ได้ทำชิริก ไม่ได้ตั้งภาคีใดๆกับข้า ละอาตัยตุกะบิกุรอบิฮามัฆฟิเราะห์ แน่นอน ข้าจะให้อภัยแก่พวกเจ้า ด้วยการอภัยที่มีความกว้างใหญ่เท่าแผ่นดินเช่นเดียวกัน รอวาฮุติรมิซี หะดีษบทนี้ บันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมิซี วะกอละหะดีซุนฮะซะนุนซอฮีฮุน แล้วท่านอิหม่ามติรมิซีก็ได้กล่าวว่าหะดีษบทนี้มีสถานะเป็นหะดีษฮะซันเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ ท่านพี่น้องครับ บรรดานักเรียน ทุกคน ขออธิบายเสริมนิดหนึ่งว่า ในหะดีษบทนี้ ถูกเรียกว่าเป็นหะดีษกุดซี เราเคย เรียนรู้กันมาแล้วว่าหะดีษในทำนองนี้ จะมีการรายงานมาจากซอฮาบะห์ ซอฮาบะห์ก็รายงานไปถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ แล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ก็จะ กล่าวถึงว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้อย่างนั้นอย่างนี้ หะดีษบทนี้ก็เช่นเดียวกัน จากท่านอานัสบินมาลิกท่านอานัสบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่าแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ก็บอกว่าอัลลอฮ์ได้กล่าวว่า ซึ่งตรงนี้ เป็น หะดีษที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เรียก มนุษย์ ถึง3ครั้งด้วยกัน ครั้งที่หนึ่งเนี่ย เรียกว่า เป็นการ บอกให้กับบรรดามนุษย์ได้รู้ว่า ตราบใดที่มนุษย์เนี่ยขอดุอาต่ออัลลอฮ์มีความหวังต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะยกโทษให้กับเขา และในขณะเดียวกันถ้าหากว่า มนุษย์คนนั้นนะทำผิด มันสูงมันยิ่งใหญ่นะเกือบจะเต็มฟ้าสูงเท่าฟ้าเนี่ย แล้วก็ มนุษย์คนนั้นได้ขออิสติฆฟาร์ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็บอกว่าข้าก็จะยกโทษ ให้กับคนคนนั้น และถ้าหากว่า มนุษย์เนี่ยทำความผิด ถึงขนาดว่าความผิดเนี่ยยิ่งใหญ่มหาศาลมากมายเต็มแผ่นดิน แต่วันที่กลับไปหาอัลลอฮ์เนี่ยคนคนนี้ไม่ได้ตั้งภาคีไม่ได้ทำชิริกต่ออัลลอฮ์สักสิ่งเดียว อัลลอฮ์บอกว่า ก็จะยกโทษให้กับ บ่าวคนนั้น ซึ่งตรงนี้ ก็เข้าอยู่ในหัวข้อเรื่องของเราที่ให้ได้เห็นถึงความกว้างใหญ่ไพศาลความยิ่งใหญ่ในการยกโทษในการให้อภัยของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อบ่าวที่มีต่อมนุษย์ นั่นคือคำอธิบายที่อยากจะได้เสริมไปในตรงนี้ ไปดูหัวข้อต่อไป ก็คืออัลมุฟรดาต คำศัพท์ในหะดีษบทนี้มีอยู่15คำด้วยกัน คำที่หนึ่งอ่านว่า ซีอาตุน ซีอาตุน แปลว่าความกว้างขวาง คำที่สองอ่านว่ามัฆฟิรอตุน มัฆฟิรอตุน แปลว่าการอภัยโทษ คำที่สาม อ่านว่าดาอา ยัดอู ดาอาเป็นคำกริยาในอดีตเป็นเฟียมาดีส่วนยัดอูเป็นเฟียมุฎอระเป็นคำกริยาที่บ่งบอกถึงปัจจุบันหรืออนาคต ซึ่งแปลว่าการขอดุอาการขอพร คำที่สี่อ่านว่ารอญายารจู รอญายารจู รอญาก็เป็นเฟียมาดียารจูก็เป็นเฟียมุฎอระก็แปลว่ามีความหวังมุ่งหวัง คำที่ห้ากอฟาระ อ่านว่ากอฟาระยะกฟิรุ กอฟารอยะกฟิรุ แปลว่า ยกโทษแปลว่าให้อภัย คำที่6อ่านว่าบาลากะยะบลุกุ บาลากะยะบลุกุ แปลว่าบรรลุถึง หรือว่าถึง คำที่7คำที่8เรียกว่า เขียนต่างกัน แต่ว่าความหมายอย่างเดียวกัน อ่านว่าซูนูบุน ซูนูบุน คำที่8คอตอยา คอตอยาแปลว่าบาป คำที่9อานานุนอ่านว่าอานานุน แปลว่า เมฆ คำที่10ซามาอุน ซามาอุน อ่านว่าซามาอุนแปลว่าฟ้า คำที่11กุรอบุนอ่านว่า กุรอบุน แปลว่าใกล้หรือว่าเกือบ คำที่13คำที่12อารุดุน อ่านว่าอารุดุนแปลว่าแผ่นดิน คำที่13อ่านว่าอาตา ยะตี อาตา เป็นเฟียมาดียะตีเป็นเฟียมุดอระแปลว่ามา คำที่14อ่านว่าลากียะ ยัลกอ ลากียะ ยัลกอลากียะเป็นเฟียมาดียัลกอเป็นเฟียมุดอระแปลว่าพบเจอ คำสุดท้ายคำที่5อ่านว่าอัชรอกะ ยุชริกุ อัชรอกะยุชริกุ อัชรอกะ เป็นเฟียมาดี ยุชริกุเฟียมุดอระแปลว่าการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่ก็เป็นคำศัพท์ ทั้งหมด15คำที่อยู่ใน บทเรียนของเรา ไปดู หัวข้อต่อไป ก็คือ ยุสตาฟาดูมินฮู ประโยชน์ที่ได้รับจากหะดีษ ประโยชน์ที่ได้รับจากหะดีษ นั่นก็คือ ประโยชน์ที่ ผู้เรียน ได้รับจากการเรียนรู้หะดีษบทนี้ ความจริงมีอยู่มากมายหลายประการด้วยกัน ใน แบบเรียนของเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นจากหะดีษบทนี้ ประโยชน์ที่ได้รับจากหะดีษบทนี้ ขออนุญาต นำเสนอ ใจความเป็นภาษาไทยเลยก็แล้วกัน ข้อที่หนึ่ง หะดีษบทนี้ ยืนยันถึงความ กว้างใหญ่ไพศาล ในความเมตตา ความใจบุญ ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ข้อที่สอง หะดีษบทนี้ เป็นการตอบโต้ พวกที่ ชอบตัดสินมุสลิมเป็นกาเฟร ด้วยกับการทำบาป ข้อที่สาม หะดีษบทนี้ เป็นการอธิบาย เป็นการชี้แจง ความหมายของคำว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าที่ถูกกราบไหว้อย่างแท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ ซึ่งความหมายก็คืออิฟรอดุลลอฮิบิลอิบาดะห์ ก็คือการที่ ทำอิบาดะห์เคารพภักดีกราบไหว้ต่ออัลลอฮ์องเดียว วะตัรกุชชิร กอลีลุฮูวะกะซีรุฮูและต้องละทิ้งละเลิก การตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นชิริกแบบ เล็กหรือใหญ่ หรือว่าจะมากจะน้อยแค่ไหนก็จะต้องละทิ้ง ประโยชน์ที่ได้รับจากหะดีษข้อที่สี่ การที่ บ่าวคนหนึ่งจะได้รับ การอภัย จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ก็ด้วยกับสาเหตุหลัก3ประการ ประการที่หนึ่งก็คือ การ ขอดุอา พร้อมกับมีความมุ่งหวังต่ออัลลอฮ์ ประการที่สอง ก็คือการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สาม คือการ ให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ ก็คือการยอมรับ ในความเป็นหนึ่งเดียว ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในด้านการเป็นพระเจ้า ด้านทำอิบาดะห์ ด้านพระนามด้านคุณลักษณะ นี่เป็น ส่วนหนึ่ง ของประโยชน์ที่ได้รับจากหะดีษที่อยู่ในแบบเรียนของเรา ไปดู ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายก็คืออัสอิละห์ คำถาม คำถามในบทนี้มีอยู่4ข้อ ข้อที่1ตัรญิมฮาซัลหะดีษ อิลัลลุกะติไทลันดียะ จงแปล หะดีษบทนี้ เป็นภาษาไทย ข้อที่สอง มานิศซอฮาบียุลลซีรอวาฮาซัลหะดีษ ใครคือซอฮาบะห์ผู้รายงานหะดีษบทนี้ ข้อสามวะมานิลมุฮัดดิษอัลลซีอัครญะฮู ผู้บันทึกหะดีษบทนี้คือใคร และข้อสุดท้ายอุกตุบมายุสตาฟาดุมินัลหะดีษ จงเขียนจงบอกประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียนหะดีษบทนี้ นี่เป็นคำถาม ซึ่งเป็นภาระงานชิ้นที่หนึ่งของนักเรียน ทำลงในสมุดแบบฝึกหัด แล้วก็ถ่ายรูปเขียนชื่อกำกับแล้วก็ส่งมาในไลน์ของครู ภาระงานอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการ ท่องหรือว่าการอ่าน ตัวบทหะดีษคำแปลหะดีษ แล้วก็คำศัพท์ของหะดีษบทที่10แล้วก็อัดเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครู นั่นคือเรื่องราว ทั้งหมดของหะดีษบทที่10เราก็ ไปสรุปบทเรียนกันสักนิดหนึ่ง ว่าหะดีษบทที่10ของเรา ในวันนี้ ก็คือ เรื่องความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็มีรายละเอียดที่เราได้ศึกษาเรียนรู้กันไป นอกจากนั้นก็ได้คำศัพท์สำคัญที่อยู่ในหะดีษบทนี้15คำ แล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับจากหะดีษและท้ายที่สุดที่จะขาดเสียไม่ได้นั่นก็คือภาระงานที่เป็นแบบฝึกหัดทำลงในสมุดแล้วก็เรื่องของการท่องจำสำหรับวันนี้ก็ใช้เวลาแต่เพียงเท่านี้ ติดตามกันใน บทเรียนต่อๆไปวัลลอฮุวะลียุตเตาฟีก วัสสลามุอะลัยกุม